ที่จังหวัดเชียงรายนะคะเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์และเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบห้องเย็นบริษัทเอกชนริมถนนพหลโยธินในตำบลสันทรายอำเภอเมืองเชียงรายค่ะนี่เป็นหนึ่งใน30ห้องเย็นที่มีอยู่ในจังหวัดเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าสินค้าที่อยู่ภายในนี้มีอันไหนผิดกฎหมายบ้างหรือไม่โดยเฉพาะกับเนื้อหมูแช่แข็งนะคะหลังจากที่เกิดเหตุสะเทือนขวัญที่จังหวัดเพชรบูรณ์ขึ้นมา นายพืชผลน้อยนาฝายปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าการตรวจสอบจะดูทั้งเอกสารการขออนุญาตเอกสารการขนย้ายและจำนวนสินค้าทั้งหมดใบรายงานสถานที่กักเก็บสินค้าซึ่งก็จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบแต่ในเบื้องต้นห้องเย็นแห่งนี้ยังไม่พบเอกสารหรือสินค้าที่ส่อว่าจะผิดกฎหมายค่ะ เช่นเดียวกับที่แม่ฮ่องสอนนะคะปศุสัตว์เข้าไปตรวจสอบร้านจำหน่ายเนื้อสัตว์ในอำเภอแม่สะเรียงค่ะ ซึ่งก็พบว่าร้านที่ไปตรวจสอบก็ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยโรคระบาดสัตว์อย่างครบถ้วนยังคงเน้นให้ผู้ประกอบการรักษามาตรฐานการผลิตให้ปลอดภัยกับการบริโภคนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เจ้าของห้องเย็นแห่งหนึ่งใช้อาวุธปืนยิงหัวหน้าด่านกักกันสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสัตวแพทย์บุญยกฤษปิ่นประสงค์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่าห้องเย็นที่เกิดเหตุนำเอาเนื้อหมูมาจากจังหวัดนครปฐมเข้ามาที่เพชรบูรณ์โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะขณะนี้กำลังตรวจสอบว่าเนื้อหมูล็อตดังกล่าวนั้นมีที่มาอย่างไรกันแน่ เบื้องต้นตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาแล้วนะคะแล้วก็คัดค้านการประกันตัวตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานผู้ต้องหาให้การโดยอ้างว่าสาเหตุที่ลงมือเพราะเครียดและไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่ปรับเงินและยึดเนื้อหมูไปทั้งหมดค่ะ